ความฮักมันเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น ถ้าเป็นเนื้อคู่แค่แนมตากันก็เข้าใจ คือจั่งโตน้องนี่นะที่มันฮักอ้าย บ่ต้องเฮ็ดหยังให้มากมายอ้ายก็สำคัญ ความฮักแรกเริ่มก็ไปได้ดี แต่ตอนนี้ติใจอ้ายออกห่าง เฮ็ดให้น้องพ้อกับเขาคนนั้น เขาดีกับน้องซุอย่างแต่น้องก็บ่สนใจ เขาทุ่มเทเราทุ่มถิ้ม คนที่ฮักจริงเราก็บ่สนใจ ญ้อนความฮักบ่แม่นไผก็ได้ เขาฮักเบิดใจแต่เราบ่ได้ฮักเขา คนที่เราฮักเขาก็บ่เคยแคร์ บ่เคยเอาใจใส่เรา ปล่อยให้อ้างว้างลำพังเหงาเหงา บ่อยากสิดูแลเราคือเขาคนนั้น คนที่ใช่บ่ได้พยายามอิหยัง คนที่บ่ใช่ทุ่มเทเท่าใดก็บ่มีค่า ถามหัวใจเจ้าของ ยามใดมันก็ตอบคือเก่า ว่าฮักอ้ายบ่ได้ฮักเขา อยากเริ่มต้นกับคนเก่า บ่อยากเริ่มต้นกับคนใหม่ หมู่ก็บอกก็สอนให้ถอยออกมาถ้ามันทุกข์ใจ แต่มันก็ถอยบ่ได้ ญ้อนว่าฮักอ้ายเบิดหัวใจ เขาทุ่มเทเราทุ่มถิ้ม คนที่ฮักจริงเราก็บ่สนใจ ญ้อนความฮักบ่แม่นไผก็ได้ เขาฮักเบิดใจแต่เราบ่ได้ฮักเขา คนที่เราฮักเขาก็บ่เคยแคร์ บ่เคยเอาใจใส่เรา ปล่อยให้อ้างว้างลำพังเหงาเหงา บ่อยากสิดูแลเราคือเขาคนนั้น